สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ พลังงานในคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูกันว่าพลังงานตัวตนของคุณจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องราวที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ไปดูกันเลยนะ ไพ่มีขึ้น The Sun นะคะ The Tower ค่ะ มีพลังงานห้าถ้วยนะคะ นี่มันใช้สำหรับคาวาอี้ทารอตนะ แล้วก็หนึ่งถ้วยค่ะ Ace of Cups นะคะ โอ้ไพ่ไพ่ขึ้นพลังงานแบบเหมือนมี feeling ความรู้สึกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ เกิดขึ้นเนาะ มีอะไรที่เหนือความคาดหมาย เกินกว่าแผนเกินกับสิ่ง เกินกว่าสิ่งที่คุณคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ มันว่ามันจะมีแนวทางที่เป็นพลังงาน ความรู้สึกเสียดาย ความรู้สึกเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันว่ามันจะมีพลังงานของการแบบปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเลย มันจะเป็น feeling ความรู้สึกของการเติมเต็มอะไรที่เรารู้สึกว่าคุณจะได้เริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่เรารู้สึกว่าแฮปปี้กับชีวิตเรามากยิ่งขึ้น ดีต่อใจเรามากขึ้น แฮปปี้มากขึ้น เออ เป็น way ที่เรารู้สึกว่าบางคนน่ะก็อาจจะยัง ยังติดอยู่กับสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าคุณยังเสียดาย เสียใจเรื่องราวในอดีต รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างคุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้ คุณน่าจะตัดสินใจได้ดีกว่านี้นะ มันว่าเออ มันจะเป็นการ planning โอกาสพลังงานเรื่องราวทางความรักที่เกิดขึ้นแล้วเป็นพลังงานด้านบวก เป็นพลังงานของการมีพลังงานความสดใส การมีพลังงานความสุขที่จะเกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า มันมีความที่แบบเหนือความคาดหมาย เกินกว่าแผนที่คุณตั้งใจเอาไว้อะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับ เกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิดด้วย เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆนะคะ ครั้งใหญ่ที่นี้มนก็มองว่าก็ค่อนข้างเป็นเวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กับตัวเองค่อนข้างมากด้วยเหมือนกันเนาะ พลังงานตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะมนคิดว่าเป็นแนวทางของการที่คุณจะได้ ปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างแหละในชีวิตแล้วก็ มันมีการหยิบยื่นนะคะ มีโอกาสทางความรัก มีพลังงานของ partner ที่น่าจะตรงใจคุณ เข้ามา ในแง่มุมของความสัมพันธ์ด้วย ไพ่ขึ้นพลังงานหนึ่งถ้วยฉันมันคิดว่ามีแนวโน้มที่คุณจะได้เจอคนที่ตรงใจ ได้เจอคนที่ตรงแบบสเปคนะคะ ถ้าใครที่ตั้งแบบสเปคภายนอกประมาณนี้ คุณสมบัติประมาณนี้ คิดว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอได้เจอแล้วเราเองก็จะเป็น feeling ความรู้สึกว่า เออ ค่อนข้างตรงใจตรงท้ายในในแบบที่เราชอบไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แบบที่คุณไม่โฟกัสเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะนะ ลักษณะ พลังงานที่ขึ้นมามนคิดว่าเป็น พลังงานของการที่ เราจะต้องได้เรียนรู้อะเรียนรู้กับการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้กับ บทเรียนอะไรหลายอย่างมากในชีวิตนะคะ แล้วก็เพื่อให้เราได้สามารถเติบโตขึ้นเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่พร้อมเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าพลังงานคุณในช่วงนี้มันกำลังจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนผ่านนะคะ มี positive energy เพิ่มมากขึ้น มีพลังงานด้านบวก มีพลังงานการที่แบบ จะก้าวไปข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มของการที่จะ สำเร็จนะคะ มีแนวโน้มของการ ที่จะได้ได้ไปต่อในในเส้นทางที่ตั้งใจเนาะ เดี๋ยวเราขอไปดูกันหน่อยนะคะว่าทิศทางพลังงานมันจะเป็นไปอย่างไรบ้างนะจ๊ะ เรื่องเซอร์ไพรส์นะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ สี่ถ้วยค่ะ พลังงานหกดาบนะคะ ควีนถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญเนาะ เด็กถือเหรียญ มนขออีกหนึ่งใบนะคะ แปดถ้วย รูปแบบของพลังงานที่ขึ้นมามนมองว่ามันจะเป็น ทิศทางของการปรับ อะไรหลายๆอย่างขึ้นมาเนาะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองโซนพลังงานในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการที่จะ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอะมนคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นแหละมันจะเป็นอะไรที่เข้ามาแล้วเซอร์ไพรส์คุณนะคะ อะไรที่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสตั้งแต่แรกนะคะ หรืออะไรที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจมีการ ignore อะมนรู้สึกว่ามันอาจจะได้มีโอกาสได้เริ่มต้นหรือว่าเข้ามาในชีวิตเป็นในเรื่องของการเงินการงานความมั่นคงในชีวิตได้นะ เห็นถึงการเงินที่จะมีความมั่งคั่งมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีพลังงานของการเดินออกจากสถานการณ์ปัญหานะคะ เดินออกจากเรื่องราวที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเคยเป็นสถานการณ์ที่ toxic ของคุณมาก่อนหน้านี้นะคะ ฉะนั้นมีแนวทางที่จะได้เดินออกจากสถานการณ์ตรงนั้นเนาะ อย่างหนึ่งที่ขึ้นมาคือเรื่องของความการที่จะมีการแสดงออกในเรื่องของความจริงใจพลังงาน ความคิดความรู้สึกยังไงนะคะ แบบว่า ให้คุณได้รับรู้จริงๆอะว่าความจริงใจที่มีความรู้สึกข้างใน มนคิดว่ามันจะมีแนวโน้มของการที่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ตรงนี้ไปในแบบที่ไม่ได้รีบเร่งอะไรหรือทำให้รู้สึกกังวลใจ อืม เป็นพลังงานที่มันจะเสริมการชิลลิ่งประมาณนี้นะคะ ช่วงเวลานี้มนมีความรู้สึกว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆ เหมือนทิ้งปัญหาทิ้งอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องการจะ move on จากมันมา ไม่ได้เป็นการแบบ เอ่อ หนีปัญหานะ คือเรามองว่าคุณพยายามจะ move on ให้ได้จากปัญหานั้นๆ กับสิ่งที่คุณเจอ ที่คุณเจอมา เพราะรู้สึกว่าแต่ละคนแต่ละวันเราเจออะไรเยอะมากค่ะทุกคน มันเหมือนเรารอช่วงเวลารอจังหวะที่จะได้ healing รอจังหวะที่เราจะ move ไปจากเรื่องนั้นได้ รอจังหวะที่เราจะได้ดูแลตัวเอง หรือทำอะไรให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เรา เราคิดถูก เราเลือกไม่ผิดอะ เราได้เริ่มต้น เราได้มีพลังงานที่ดีที่มันจะมาก่อเกิดขึ้นกับเราในช่วงเวลาต่อจากนี้ และนำพาตัวเราไปสู่ในทิศทางที่ได้เปิดใจได้เริ่มต้นกับสิ่งต่างๆอย่างแท้จริงนะคะ พลังงานตรงนี้มันว่าเป็นทิศทางของ การ move การไปต่อ การเป็น step ของการที่แบบเรารู้สึกรู้สึกดี รู้สึกแบบว่า ได้ก้าวข้ามผ่านบางเรื่องมาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วก็มนว่าน่าจะมีพลังงานดีๆ ที่เขาอยากมาใส่ใจในตัวคุณด้วยนะ เราจะขอดูกันหน่อยนะคะ การ take action ที่ตัวคุณจะได้เจอได้เจอเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ มีพลังงานหนึ่งเหรียญ Ace of Earth นะคะหนึ่งถ้วย โอ้หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยก็มา balance นะคะ โห เหมือนว่าพลังงานมันมาแบบ positive มาดีมาใน way ของการปรับตัวปรับใจได้ มาใน way ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสมดุลมันลงตัวมันให้ความที่แบบพร้อมสำหรับความแข็งแกร่งภายในจิตใจเราอะมีในเรื่องของ moderation ค่ะ มีในเรื่องของการปรับอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ ให้มันอยู่ในจุดสมดุลจุดลงตัวมากขึ้น แต่มนคิดว่าไม่ว่าเราทำอะไรหรือเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตการปรับเปลี่ยนมันก็ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนาะทุกคน มันก็จะมี step นั้นอยู่แล้ว มี opportunity นะคะ โอกาสที่จะหยิบยื่นมาหาคุณในช่วงเวลาเร็วๆนี้ด้วย เอ่อ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในชีวิตการเติมเต็มพลังงาน ความรู้สึกที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ มีทิศทางของพลังงาน relationship ค่ะ พลังงานของความสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นมนมองว่ามันจะก่อเกิดในรูปแบบของพลังงานที่เป็น relationship ให้กับตัวตนของคุณอะแนวทางพลังงานการแสดงออกในเรื่องของทักษะหรือการใช้ชีวิตต่างๆนะคะ บรรยากาศของการใช้ชีวิตบรรยากาศของเรื่องราวที่เราจะได้ได้เห็นได้ตระหนักรู้กับอะไรหลาย ๆ อย่าง มนคิดว่ามันจะมีแนวทางที่จะปรากฏขึ้นเนาะ แล้วก็การ take action เข้ามามนว่าเขามาหยิบยื่นโอกาสดี ๆ ให้กับตัวตนของคุณนะคะ มีพลังงานทางความรัก มีพลังงานของการเห็นอกเห็นใจ มี compassion มีความเข้าใจในตัวตนของคุณ เหมือนเขาเองก็พยายามที่จะทำความเข้าใจในแบบที่คุณเป็นคุณด้วย ไม่ใช่แบบ ยังไงก็ได้ หรือรู้สึกว่า ก็ อีโก้แบบนั้นอะไม่ใช่นะ มันว่าค่ะเป็นมุมมองของคนที่เขาลดอีโก้เพื่อที่อยากจะเดินหน้าหรือที่อยากจะไปต่อทำความเข้าใจในความแบบ เป็นตัวตนของคุณจริงๆ ซึ่งมองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะมันจะได้เป็นการพูดคุยและทำความรู้จักเนื้อแท้กันจริงๆอะ อ่า เหมือนแบบไม่ได้มองแค่มุมมองของเขาฝ่ายเดียว เขาจะมองในมุมของเราด้วยนะคะ มันมีพลังงานของความเห็นอกเห็นใจขึ้นมา แล้วก็มนคิดว่าเขาก็ค่อนข้างจะทำอะไรหรือเป็นการ take action อะไรที่อาจจะถูกใจคุณตรงใจคุณด้วยหนึ่งถ้วยมาแล้วเนาะทำให้มันอาจจะก่อเกิดเป็นรูปแบบของความสัมพันธ์ที่มี status หรือว่ามีสถานะได้ มันจะมีการ follow ตามสัญชาตญาณตามความรู้สึกของตัวเขาเองด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยในเวที่ขึ้นมานะ แล้วก็มนมองว่ามันจะมีลักษณะของเรื่องของ emotion เรื่องของอารมณ์ พลังงาน ความรักความรู้สึกนะคะ เป็นทิศทางพลังงานของความสัมพันธ์ที่เราอยู่ในโหมดของการควบคุมปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและรักษาแบบสมดุลให้กับตัวเอง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ มนคิดว่ามันจะเป็นโอกาสที่ตัวคุณเองก็จะปรับตัวให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ปรับใจให้กับตัวเองในแง่มุมของการเปิดใจเปิดโอกาสเนาะ พอยิ่งเจอคนที่ถูกใจตรงใจว่ามันก็ว่ามีแนวโน้มของการที่จะได้ไปต่อหรือมี relationship เกิดขึ้นได้นะคะ โอเคทุกคนเราขออนุญาตไปดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ในส่วนของแนวโน้มและคำแนะนำจากไพ่ค่ะ แนวโน้มและคำแนะนำจากไพ่ให้กับคุณหน่อยนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน Six of Wands สิบไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้าแล้วก็เก้าถ้วยนะคะ มีพลังงาน happiness มีพลังงานความสุขขึ้นมาเลยในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ การที่จะได้มุ่งหน้าไปตามเป้าหมายความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีพลังงานความสุขจริงๆ มันรู้สึกว่าเหมือนเรามีความหวังกับความรักได้อีกครั้งหนึ่งอะ ทำให้เรารู้สึกว่า มันก่อเกิดพลังงานความหวังขึ้นมาแล้วนะ ความรู้สึกดีๆนะคะ ที่เรากำลังจะได้รับ แล้วมนว่าคุณจะมี inspiration คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในชีวิตนะคะ ข่าวดี การอัปเดตเรื่องราวที่คุณรอคอยข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันจะมีอะไรให้คุณได้รู้สึกว่าว้าว แล้วมนก็คิดว่าสิ่งที่คุณพยายาม สิ่งที่คุณตั้งใจมา มันมีเกณฑ์ที่จะ success นะคะ มีเกณฑ์ที่จะ สำเร็จสมหวังในแบบที่คุณต้องการ success เกิดขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองนะ มนว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ถ้าได้เดินหน้าได้ไปต่อคุณเองก็จะไม่ลดทอนคุณค่าในตัวเองด้วย เป็นตัวของตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง แล้วก็ตระหนักรู้กับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น มีพลังงานความสุข มีพลังงานเป้าหมายความฝันที่จะเกิดขึ้น มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราได้ ได้การสื่อสาร ได้สิ่งดีๆในชีวิตเข้ามาแบบ หลายๆอย่างเลยค่ะ มันต้องบอกเลยนะ มันมีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณแบบ เยอะมากอะทุกคน ประมาณนี้เลย โอเคนะ คือ เรา เรามองว่าข่าวดีมันกำลังจะปรากฏขึ้นแล้วเนาะ ฉันต้องขอดูหน่อยในส่วนของ เอ่อ ลัคนาราศีนะคะ จะเป็นลัคนาแล้วก็ ราศีอะไรบ้างนะ ชาวมังกร กุม แล้วก็สิงห์ กันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอดูหน่อยว่าไพ่อยากที่จะบอกหรืออยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างไปในเวไหนนะคะ พลังงานมาดีมากมาจึ้งมากค่ะ มนขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ ราชาถือถ้วย อัศวินถือถ้วยค่ะ ราชาถือดาบเนาะ พลังงานที่ขึ้นมามันจะเป็นเวเป็นสเต็ปที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้ความชัดเจนเกิดขึ้น มันจะได้ความที่แบบมีเป้าหมายที่ชัดขึ้น ในความสัมพันธ์ ต่อจากเนี้ยที่คุณจะได้เจอได้เจอหรือที่คุณจะได้ก้าวไปเผชิญจริงๆนะคะ มนรู้สึกว่ามันคือเรื่องเซอร์ไพรส์การเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาคุณไปสู่ความชัดเจน มันมีความเมตตาซึ่งกันและกัน มันมีพลังงานของ คนที่ดูมีพลังงานความสุข คนที่ดูมีพลังงานของการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ฉันมนคิดว่าแนวโน้มที่คุณจะได้เจอจะเป็นเส้นทางที่เรารู้สึกว่ามันมีความเมตตาต่อกันน่ะ เป็น partner ที่ถามไถ่ความรู้สึกความสุขความทุกข์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เป็น passion ที่เรารู้สึกว่ามันจะก่อเกิดแนวทางดีๆเกิดขึ้น เป็น passion ทางความรู้สึกเป็นโอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่าพร้อมจะ support กันไป อืม ดีต่อใจนะ แล้วมนมองว่าเดี๋ยวช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มันจะมีในเรื่องของการออกเดท การได้แบบมี moment ที่เป็น moment sweet time กันมากขึ้น moment หวานๆ หรือบรรยากาศทางความรักความรู้สึกที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ทิศทางตรงนี้มนมนรู้สึกว่ามันจะเดินหน้าไปต่อหรือมีการรู้สึกดีๆกับจิตใจของเรา เออ มนว่ามันแบบดีต่อใจอะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ ก็อยากอวยพรให้ทุกท่านเนาะได้เจอกับเส้นทางนะคะ พลังงานความรักที่สุขสมหวังเนาะ happy เออ ในแบบที่ควรจะเป็น แล้วก็มนมองว่าแนวทางต่อจากนี้เนี่ย มันจะมีการ support กันและกันนั่นแหละ ก็ไม่อยากให้คุณต้องกังวลอะไรมากมาย พลังงานค่อนข้าง positive เลยค่ะ อืม ขอให้คุณได้เจอกับโอกาสทางความรักที่ดีต่อใจนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้าเนาะ ขอให้เรื่องราวเซอร์ไพรส์ความสุขของคุณนะคะ เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตในทุกๆด้านเลยนะคะ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์เนาะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ